สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับ Cardfight Studio นะครับ วันนี้อยู่กับ แอดไน นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะ อยู่กับ deck Megacolony นะครับ V-EB01 นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวขอบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า EB01 เนี่ยจะขอทำเป็นทาจิกเซแล้วก็เมกานะฮะ แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวผมจะขอข้ามไปเป็นอะไรนะไดเมนกับ แกรนบูนะครับ เพราะว่าสไปซ์ตอนนี้แอดไนยังไม่ได้ซื้อแยก clan มานะเพราะว่าตอนนี้ แอดไนที่ทำก็คือแอดไนนี่ก็คือซื้อแยก clan มานะ แต่ว่าอันนี้ deck นี้เป็น deck ของเพื่อนเพื่อนผมนะครับ ผมก็เลยแบบยืมมาถ่าย deck list ก่อน ยืมมาเล่นก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ก็ มาเริ่มกันเลยครับผม เกรดศูนย์นะฮะ ก็จะเริ่มที่ ตัวเริ่มครับ skill basic มาก ride ทับจั่ว ไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาครับเป็น trigger นะฮะ คี8นะครับผม คี8 กัดนิดนึง ดอ4ครับ เป็นดอ PG ครับ ของสามัญอยู่แล้วนะฮะ ยังไงก็ต้องใส่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Q นะครับ ประมาณนี้เลยครับ คี8ดอ4 Q 4นั่นเองนะครับสำหรับ trigger นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ขอพูดอะไรมากครับ เพราะตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรให้ใส่นะครับ ก็เลยใส่เป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ เกรด1ครับ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เก่งมากนะครับ นี่ 2R ของเรานะครับ skill บอกว่าช่อง van ช่อง rear ครับ เมื่อมันตีหรือ boost hit ครับ เปิด top กอง 6 ใบครับ เอาเกรด3ขึ้นมือนะครับ แล้วก็แสดงไหมวะ เอาเกรด3ขึ้นมือนะครับ สับกอง แล้วก็ถ้ามันอยู่ในช่อง rear guard เอามันเข้า soul นะฮะ ได้ทั้งเกรด3ขึ้นมือ ได้ทั้งเติม soul นะฮะ เก่งมากเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ ท่าใหญ่ท่าหนึ่งใน combo ท่าปิดของนะครับ ที่เอาไว้เล่นกับโซอานะครับผม skill บอกว่าเมื่อ unit นี้ boost ครับ ทิ้งมือ1ใบครับ จนจบการต่อสู้ unit นี้จะบวก 6,000 นะฮะ แล้วก็คู่แข่งไม่สามารถ call normal unit ลงช่อง guardian ได้นะครับ ใส่ไว้3พอนะครับ เอาไว้เล่นกับตัวเกรด3นะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวไหนก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ skill บอกว่าเมื่อลงสนามครับ จ่าย1 soul blast ครับ เลือก unit 1ใบนะครับ บวก 6,000 นะครับ แล้วถ้าไม่มีการหงายใน damage zone ก็จะได้หงาย dam นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ เป็นตัวโยนพลังนะครับ เมื่อลงสนามครับ cost คือ rest ตัวเองครับ แล้วก็เลือก rear guard นะครับบนสนาม1ใบนะฮะ unit นั้นจะบวก 10,000 ฮะ จบ turn นะครับ ถ้าคุณเลือกแป๊บนึงนะ ขออ่านให้ชัวร์ก่อนนะฮะ skill บอกว่าเมื่อ unit นี้ เอ้ยไม่ใช่ เมื่อลงสนามครับ rest unit นี้นะครับ เลือก rear guard ใบอื่นของคุณไม่เกิน1ใบนะครับ unit นั้นจะบวก 10,000 จนจบ turn ถ้าคุณเลือกจนจบ turn นั้นนำ unit ที่เลือกชี้พลัง 10,000 เอาเข้า soul แล้วก็ได้หงาย dam นะฮะแค่บล็อกแรกมาก็ตัวหงาย dam ก็ล่อเข้าไป2ตัวแล้วนะฮะ เกรด1ก็จะประมาณนี้ครับหยิบยากหยิบเย็นเหลือเกินเกรด2ครับ เกรด2ก็จะเป็นใบนี้ก่อนนะครับ ใบนี้ skill บอกว่าลงวันลง rear นะครับ จ่าย1 counter blast ครับ ดูการ์ด6ใบบนสุดนะครับ แสดงเกรด3ไม่เกิน1ใบ จากนั้นเอาขึ้นมือสับกองการ์ดและ unit นี้จะบวก 6,000 นะฮะ ก็เล่นได้ทั้ง standard และพรีเมียมนะฮะ เก่งทั้ง2 format เลยนะครับผม ก็ใบนี้ My Turn ก็เอามาทำเป็น promo แล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้นะฮะ ต่อมาครับ ด้วง Hercules ของเรานะครับ เมื่อลงสนามครับ จ่าย1 soul blast ครับ ตัวมันจะบวก 6,000 นะครับ แล้วก็อีกเทคนึงครับ van rear นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตนะครับหงาย dam และเลือก unit 1ใบบวกพลัง 6,000 นั่นเองนะครับ ก็ตีฮิตก็ได้ปัดเศษพลัง rear guard ของเรานะฮะ และได้หงาย dam ด้วยนะฮะ ต่อมาครับ ตัวนี้นะฮะ เอามา combo กับ VR นะครับ skill บอกว่าเมื่อ unit นี้ stand ครับ จ่าย1 counter blast เอามันเข้า soul จั่วการ์ด2ใบนะครับ เป็นตัวเติมมือที่ดีครับ เอามา combo กับ Spark Hercules ที่เป็น VR นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เกรด2นะฮะ เกรด3ครับ ขอเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยนะฮะแอนไลออนนะฮะ ตัวนี้เก่งมากนะครับ ในพรีเมียมนะฮะ skill บอกว่าเมื่อมันโจมตีครับ จ่าย soul blast ที่เป็นเกรด3นะครับ ทิ้งการ์ดจากมือ2ใบนะครับ จนจบการต่อสู้นี้นะครับ ตัวมันจะบวก 10,000 และ1 critical แล้วคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถ Sentinel ลงช่อง guardian ได้นะฮะ เอามา combo กับตัวนี้นั่นเองนะฮะ ไม่ใช่ตัวนี้สิ ตัวไหนวะ นี่ฮะ เอามาต่อตูดกันใช่ป่ะ ไอ้เหี้ย ตีปุ๊บ อ่ะ จ่าย soul blast นะครับ ตัวมันจะเป็นพลัง12,000 22,000ใช่ป่ะ2กับอีก2ขีไอตัวนี้ boost ไปเป็น30,000นะฮะ ทิ้งมือ3 36,000ห้าม sentinel ห้าม normal นะฮะ ขอ trigger นั่นเองนะฮะ ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามกันยากขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะฮะ สำหรับ combo นะครับ ก็คือถ้าเล่นกับโซอาก็โซอาจ่าย2 counter blast ใช่ป่ะ จั่วหนึ่ง เอาตัวมันลงมาใช่ป่ะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ เอาตัวมันวิ่ง กด skill soul blast เกรด3ออกนะฮะ ทิ้งมือ2ใบนะฮะ ก็คือโซอาจะห้าม sentinel นะฮะ นั่นเองเนี่ย มันทำให้ deck โซอาเก่งขึ้นนะฮะในบล็อกนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Stack Beetle นะครับ skill บอกว่าเมื่อลงสนามครับ call การ์ดจากใน soul นะฮะ ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest นะครับ ไม่เกิน2ใบนะฮะ ถ้ามันอยู่ในช่องแวนการ์ดนะครับ ตัวมันจะบวกพลังนะฮะ ตามพลังพื้นฐานของตัวที่ call ลงมานะครับ โอเคนะฮะ ใส่ไว้ที่4ใบนะครับ ต่อมาก็จะเป็น VR ที่โคตรอภิมหาป่วนของเรานะครับ Spark Hercules นะฮะ skill บอกว่า Active ครับ 1 ครั้ง 1 turn ขออนุญาตอ่านนะครับ เพราะว่าไม่ชัวร์เทคนะครับ 1 ครั้ง 1 turn นะครับ จ่าย2 counter blast ครับ เลือก rear guard ของคุณ 5 ใบ stand unit เหล่านั้นนะครับ และ unit เหล่านั้นจะบวกพลัง 5,000 นะครับ จนจบ turn นะครับ เลือก unit ของคู่แข่งนะครับ ทั้งหมด rest unit เหล่านั้นนะครับ และ unit เหล่านั้นจะพลังลบ 5,000 นั่นเองนะฮะ เป็น skill ที่ปวดมากนะครับสำหรับ skill บนนะครับ ต่อมา skill ล่างครับหนึ่งครั้งหนึ่ง turn เหมือนกันนะครับ เอา rear guard เกรด2หรือต่ำกว่านะฮะ เข้า soul unit นี้จะบวก 5,000 ตาม unit ที่ rest อยู่ของฝั่งตรงข้ามนะฮะ คือถ้าฝั่งตรงข้ามมี board full นะฮะ มีบอร์ด6ใบก็ตัวมันก็จะบวก 30,000 แต่ถ้าเป็น deck Accel แล้วโอ้โห ก็มี Accel เพิ่มมีกี่ช่องนะฮะ ก็นับไปเลยนะฮะ เพราะมันก็นับเหมือนกันนะฮะ มันนับในช่อง Accel เหมือนกันนะครับ ก็จะถ้าฝั่งตรงข้ามเป็น Accel ก็จะบวกมาอีก บวกมาเพิ่มอีกก็ประมาณ10,000นะฮะ โอเค แล้วก็เกรด3ทุกใบของเรานะครับ มี Gift Protect นะครับ ต่อมา Imaginary Gift ใส่ประมาณนี้แหละ 4 ใบนะฮะ มันเพิ่งต้นภาคครับ ก็ใส่ประมาณ 4 ใบไปก่อน อีกอย่างหนึ่งคือ Protect มันวนใช้ได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ 4 ใบก็เพียงพอแล้วนะครับ อะไรอย่างนี้นั่นเองนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Deck List นะครับ Megacolony นะครับ V-EB01 นั่นเองนะฮะ ก็นะฮะ อย่างที่บอกครับว่าพอคลิปนี้ลงปุ๊บนะฮะก็จะขออนุญาตข้าม Spike Brothers ไปก่อนนะครับ ไปลงทางด้านของอะไรนะ ไปลงทางด้านของ Granblue กับ Dimension Police นะครับ แล้วก็ จะมีคลิป Battle ตามมานะครับ หลังจาก Deck Profile นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวเสาร์นี้แอดนายก็จะไปถ่าย คลิป Battle กับ พี่จำแล้วก็พี่ๆคนอื่นๆนะครับในที่ร้านนะฮะอาจจะ มีถ่ายคลิป Battle กับ ฝั่งของพี่ตะนะครับคุณพ่อการ์ดไฟบ้างนะครับ โอเคนะฮะ ก็จะเดี๋ยวจะลองทาบทามพี่ตะมา battle กันนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จบประมาณนี้นะฮะก็ ขอลากันไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ sub 100กว่าแล้วนะฮะก็อีกนิดเดียวก็จะ200แล้วนะฮะโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม